Satu yang harus kamu camkan. Jangan mudah percaya pada siapapun. Kamu akan menghadapi wajah yang tersenyum, tapi di belakangmu, puluhan keris siap menikammu. Kamu akan sering mendapat pujian, tapi sebenarnya kamu sedang dimaki-maki. Kalau kamu memiliki rahasia, cukup kamu dan bayanganmu sendiri yang tahu.
ครับ
อ๋อ วันนี้เฝ้าทั้งคืนเลยครับ
เคยเฝ้า กลางคืนครับผม แล้วก็เฝ้าดูรถเครื่องทุกคันเลยครับผม
เฝ้าระวังครับ อันนี้ประมาณกี่คันครับ
ประมาณ100 กว่าคันครับผม ทั้งรถกระบะทั้งรถมอเตอร์ไซค์จักรยานด้วยครับผม
อ๋อ นี่ชรบใหม่ทีมงานของผู้ใหญ่บ้านใหม่ป้ายแดงครับ
ป้ายแดงครับผม
โอ้ไม่ธรรมดากรมการปกครองเนี่ยโอ้
ตู้ไอ้บดีไปยกของเกียร์ตู้เสื้อผ้าอะไรในหมู่บ้านนะครับ
อ๋อ อาสาทั้งหมดกี่คนครับ
อาสา